ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Supachai S ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเขียนชิ้นงานที่มีชื่อว่าสปริงนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า ครับเมื่อเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก็กดคำสั่ง New นะครับ เลือก Part แล้วกดโอเค จากนั้นผมจะทำการใส่สเก็ตนะครับ ใช้คำสั่ง sketch วาดลงบน top plane นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Circle นะครับ วาดวงกลมจากจุด Origin นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดให้มีขนาด diameter เท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็กดออกมานะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่งเนี่ยนะครับ Helix Spiral แล้วผมก็จะกำหนด define by height revolution นะครับ จากนั้นความสูงก็ใส่เป็น เจ็ดสิบ ครับ revolute ก็ใช้เป็น ห้า นะครับ Start angle เป็น ศูนย์นะครับ จากนั้นกดตกลง ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นผมจะทำการสร้าง plane นะครับ กดคำสั่ง reference แล้วก็ plane นะครับ เลือก จากนั้นผมจะคลิกในส่วนของเส้นนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ กดตกลง ทีนี้ผมจะกด plane นี้ครับ คลิก space bar เลือก normal to นะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง sketch นะครับ วาดวงกลมลงไปนะครับ ให้มี diameter เท่ากับ ห้า นะครับกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง smart dimension นะครับ จากนั้นที่วงกลมนี้นะครับ ผมจะเซตค่าตรงนี้นะครับ ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เพื่อให้เกิดขึ้นจากจุดกำเนิดนะครับ กดตกลง ทีนี้ผมใช้คำสั่ง sweep นะครับ ก็กดออกจาก sketch ก่อน กดคำสั่ง sweep นะครับ ทีนี้ในส่วนของ part นี่จะเลือกเป็นเส้นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ กดตกลงนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่งสเก็ตลาดลงบน plane นี้นะครับ ใช้คำสั่ง center line นะครับ ลากเส้นขึ้นมาจากจุด origin นะครับ ให้ตั้งฉาก จากนั้นใช้คำสั่ง convert entity นะครับ เลือกบริเวณผิวนี้กดตกลงนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง revolve นะครับ ปรับองศาเป็น เก้าสิบ องศากดตกลงนะครับ จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนมุมมองนะครับ จากนั้นผมก็ใช้คำสั่งสเก็ตนะครับ วาดลงบนผิวนี้เช่นเดิมครับ ก็ใช้คำสั่ง center line นะครับ ลากเส้นจากจุด origin เช่นเดิมนะครับ ให้ตั้งฉาก จากนั้นผมใช้คำสั่ง convert entity นะครับ เลือกบริเวณผิวนี้นะครับ กดตกลง จากนั้นผมใช้คำสั่ง revolve นะครับ ปรับองศาให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็กดตกลงนะครับ นะครับ เกลียวที่ได้ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เช่นเดียวกับด้านบนนะครับ ก็จะทำเช่นเดียวกัน ผมก็จะเป็นมุมมองเป็น rotate view นะครับ จากนั้นคลิกที่ผิวนี้นะครับ ใช้คำสั่ง sketch นะครับ กด convert entity นะครับ ใช้คำสั่ง center line นะครับ จากนั้นวาดเส้น center line จากจุด origin นะครับ ให้ตั้งฉาก จากนั้นผมใช้คำสั่ง revolve นะครับ เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้นกดเปลี่ยนทิศทางการ revolve กดตกลงครับ จากนั้นผมก็ทำการหมุนด้วยคำสั่ง rotate view นะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือก ผิวนี้นะครับ ใช้คำสั่ง sketch นะครับ กด convert ที่นะครับ กดคำสั่ง center line นะครับ ลากเส้น จากบริเวณจุด origin นะครับขึ้นมาตั้งฉาก จากนั้นใช้คำสั่ง revolve นะครับ เปลี่ยนให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ กดเปลี่ยนทิศทางในการหมุนนะครับ กดตกลง จากนั้นผมจะใส่สีให้กับชิ้นงาน กดคำสั่ง sweep แรกนะครับ กด revolve สุดท้าย กด edit appearance นะครับ ไว้เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ กดตกลงนะครับ ชิ้นงานก็ได้ลักษณะนี้ครับสำหรับการทำงานของสปริงก็ขอจบลงเพียงนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ